The Living Room ตามรอยธรรม
หลังจากกราบลาหลวงปู่พิมพา พระหนุ่มได้ใช้เวลาเดินทางห้าวัน ก็ถึงอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ และเดินธุดงค์ต่อไปยังภูพาน เส้นทางเดินมีต้นไม้ใหญ่ๆให้เห็นอยู่มากพอสมควร ในช่วงเวลากลางวันจะได้เห็นผู้คนไปหาของป่าบ้าง แต่สำหรับเวลากลางคืน กลับเป็นสถานที่อันสงบ เยือกเย็น ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง มองซ้ายมองขวา พบเห็นเพียงแต่ต้นไม้ ดูไปก็รู้สึกวังเวงเปล่าเปลี่ยวยิ่งนัก ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่พระหนุ่มกำลังเดินจงกรมอยู่นั้น ก็ปรากฏมีผู้เฒ่าชาย ดูลักษณะการพูดจาแล้ว เหมือนเป็นคนเผ่าภูไทย เดินตรงเข้ามาหาพระหนุ่มแล้วเอ่ยถามว่า ท่านมาทำอะไรแถวนี้ พระหนุ่มตอบกลับไปว่า มาธุดงค์ปฏิบัติธรรม ผู้เฒ่าจึงถามต่อไปว่า ท่านมาคนเดียวท่านไม่กลัวหรือ กลัวอะไรหรือโยม พระหนุ่มถามกลับก็ได้คำตอบว่า นักศึกษาเข้าป่ามาตายแถวนี้เยอะมาก ท่านจึงตอบว่า ไม่เป็นไรหรอกโยม ต่างคนต่างอยู่ เราไม่เบียดเบียนกัน ผู้เฒ่าจึงถามอีกว่า ท่านไม่กลัวพวกคอมมิวนิสต์หรือ ไม่กลัวหรอกโยม เพราะเขาไม่ใช่โจร และเขาก็เป็นคนไทยเหมือนกับอาตมา เขายังมีความรู้มากอีกด้วย ศึกษาหาความรู้จากมหาวิทยาลัย คงจะเป็นคนที่มีเหตุผลพอสมควร พระหนุ่มชี้แจง และผู้เฒ่าผู้ไทยคนนั้นพูดขึ้นว่า ท่านอยากได้ทรัพย์สมบัติไหม ผมเห็นอยู่ในถ้ำนั้นเยอะแยะเลย พระหนุ่มแกล้งตอบว่า อาตมามาอยากได้สมบัติเหมือนกัน ที่อาตมามาเดินธุดงค์ครั้งนี้ ก็หวังว่าจะได้สมบัติ เอาไว้กินไว้ใช้ ผู้เฒ่าจึงบอกว่า ถ้าท่านอยากได้ ผมจะพาไปเอาสมบัติ ย่ามของท่านไม่พอใส่หรอก และผู้เฒ่าก็เดินนำหน้าพาไป พระหนุ่มเดินตามไป ผู้เฒ่าคนนั้นหันกลับมาดูแล้วพูดว่า อ้าว แล้วท่านจะไม่เอาอะไรไปใส่หรือ พระหนุ่มจึงตอบว่า ไม่หรอกโยม อาตมาไปดูเฉยๆ อาตมาไม่อยากได้สมบัติที่เป็นสิ่งของ และผู้เฒ่าก็ถามขึ้นว่า ท่านอยากได้สมบัติอะไร พระหนุ่มตอบว่า นิพพานสมบัติ รู้จักไหมโยม อาตมาออกธุดงค์ เพื่อหานิพพานสมบัติของพระพุทธองค์ สมบัตินี้ไม่หนัก สมบัติที่หนัก อาตมาไม่เอา โยมเก็บเอาไว้เองเถอะ ขณะที่เดินไป ผู้เฒ่าบอกว่าผมปวดท้อง แกก็เดินหลบไปหลังพุ่มไม้ แล้วหายตัวไปทันที พระหนุ่มก็ไม่เคยเห็นผู้เฒ่านั้นอีกเลย เมื่อเดินทางต่อไป จนถึงภูอธิสถาน ซึ่งเป็นภูเขาลูกหนึ่ง ที่อยู่บนภูเขาภูพาน ขณะที่เดินอยู่ได้เห็นโยมผู้เฒ่าอายุประมาณเจ็ดสิบปี กำลังฟันไม้อยู่ ท่านจึงเข้าไปถามว่า โยมแถวนี้มีน้ำหรือไม่ โยมผู้เฒ่าคนนั้นก็ชี้มือไปทางทิศเหนือ ท่านก็เลยเดินไปตามทางที่โยมชี้บอก บริเวณยอดตรงกลางมีหนองน้ำอยู่บนนั้น มีความกว้างใหญ่ประมาณสักสี่ไร่ หนองน้ำนี้จะมีสัตว์หลากหลายชนิดมาดื่มกินน้ำที่หนองน้ำแห่งนี้ โดยช่วงเวลาประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเย็น พอได้น้ำแล้ว ขากลับขึ้นมา คิดว่าจะถามทางเดินกลับสักหน่อย แต่ไม่รู้ว่าโยมหายไปไหนเสียแล้ว และไม่เห็นแม้แต่รอยตัดไม้ ท่านก็เลยขอบคุณเขาตรงนั้น แล้วออกเดินทางต่อไป ปรากฏว่าหลงติดอยู่ในเขาภูพาน เดินวนไปวนมาอยู่สิบวัน จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าอาตมามีบุญ จะได้บำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาต่อไป ก็ขอให้เจอทางเดินออกจากที่ตรงนี้ เพื่อไปให้ถึงหลวงปู่มั่นด้วยเถิด เมื่ออธิษฐานจิตจบแล้ว ก็เดินมาเจอทางใหม่ที่อยู่ใกล้กันนิดเดียว นับว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างยิ่ง การเดินทางในป่านั้น จิตคิดไปเรื่องอื่นไม่ได้ เพียงแค่ได้น้ำดื่ม แล้วดีใจ ก็ถูกลงโทษเสียแล้ว เมื่อเดินออกจากภูพานไปได้เจ็ดวัน พระหนุ่มจึงไปถึงวัดของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต วัดป่าสุทาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เพื่อพิสูจน์ว่าหลวงปู่มั่นมีตัวตนจริงหรือไม่ เมื่อได้เห็นภาพถ่ายหลวงปู่มั่นที่วัด ก็ทำให้พระหนุ่มปิติใจอย่างยิ่ง เพราะเป็นรูปที่เหมือนหลวงปู่มั่น ที่มาสอนกรรมฐานท่านในนิมิตนั่นเอง ตกตอนกลางคืน พระหนุ่มเดินจงกรมอยู่ในป่า ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม ก็นั่งสมาธิต่อ พอนั่งไปได้สักสิบนาที รู้สึกเหมือนมีลมพัดมาที่มือประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง ดังมีคนมาเป่าลมใส่มืออย่างตั้งใจ และเสียงดังมากขึ้น ท่านจึงลืมตาขึ้นมา เพราะคิดว่ามีพระมาเรียก แต่ภาพที่ปรากฏนั้นคือ งูหลายตัวกำลังชูหัวขึ้นเต็มไปหมดอยู่ข้างหน้า ลำตัวใหญ่ประมาณเท่ากระป๋องนม ลักษณะลำตัวสีดำขลับ ยาวขนาดประมาณหนึ่งวา พระหนุ่มรู้สึกตกใจเล็กน้อย และพูดว่า จะมาฟังธรรมหรือ งูก็ส่ายหัวไปมา พระหนุ่มจึงพูดว่า ขออภัยที่มานั่งขวางทางเดินของพวกท่าน งูจึงผงกหัวเป็นการตอบรับ พระหนุ่มจึงขยับออกจากทางที่นั่งเดิมออกไปประมาณหนึ่งวา และพูดกับเหล่าอสรพิษว่า อาตมาขอนั่งอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน ขวางทางไหม คราวนี้พวกมันไม่ผงกหัว แต่มันคอยจ้องมองพระหนุ่มไม่ยอมขยับไปไหน พระหนุ่มจึงบอกว่า เดี๋ยวอาตมาจะเทศให้ฟัง ว่าแล้วท่านก็พูดธรรมะให้ฝูงงูฟัง เทศได้สักสิบนาที งูค่อยๆนอนราบกับพื้นดิน พระหนุ่มจึงพูดว่า คนที่ชอบนอนฟังเทศ ตายไปแล้วเกิดเป็นงูห้าร้อยชาติ พวกมันต่างก็พากันยกหัวขึ้น แต่เพียงสักพักเดียว มันก็เอาหัวลงราบกับพื้นดินอีกเหมือนเดิม ขณะที่พระหนุ่มพูดธรรมะให้งูฟัง สังเกตว่างูหลับ ท่านจึงเทศอีกสักพักหนึ่ง แล้วนั่งสมาธิต่อไปอีกประมาณสามชั่วโมง พอลืมตา ปรากฏว่างูหายไปหมดแล้ว ทำให้ท่านรู้สึกแปลกใจธรรมชาติของสัตว์ป่า บางครั้งเหมือนมันจะรู้เรื่อง บางครั้งเหมือนมันจะไม่รู้เรื่อง แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์ เพราะจะเอาอะไรแน่นอนไม่ได้ ขึ้นอยู่กับความรู้สึกสัญชาตญาณของมัน การฝึกสมาธิในระยะนั้น พระหนุ่มตั้งใจปฏิบัติอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่มีความรู้สึกนึกคิดอื่นใดมารบกวนจิตใจเลย ร่างกายก็แข็งแรง มีสติตั้งมั่น ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด มีความระลึกรู้ตัวในลมหายใจเข้าออกชัดเจนอยู่ตลอดเวลา อารมณ์กรรมฐานเริ่มเป็นหนึ่ง เสียงหรืออารมณ์ภายนอกไม่สามารถเข้ามารบกวน ให้อารมณ์กรรมฐานถอยออกมาได้ เมื่อมีสติตั้งมั่น กำหนดสติอย่างต่อเนื่อง จนเห็นเป็นนิมิตเกิดขึ้นอย่างทันที และก็มีภาพนิมิตของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ยืนอยู่ด้านหน้า ท่านมาสอนกรรมฐานอีกครั้ง จิตก็ถามท่านว่า ผมขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านหลวงปู่ หลวงปู่รับผมเป็นลูกศิษย์ได้ไหมขอรับ หลวงปู่มั่นตอบรับเป็นลูกศิษย์ และได้สอนวิธีปฏิบัติ พระหนุ่มปฏิบัติตามหลวงปู่มั่นสอน แล้วก็มอบตัวเป็นศิษย์ของท่าน หลวงปู่เริ่มสอนกรรมฐานกำหนดจิตที่ตั้งมั่น ท่านให้กำหนดดูลมหายใจก่อนในเบื้องต้น ที่ปลายจมูกและสมาธิเบื้องต้น พอรู้ลมที่กระทบที่ปลายจมูก จิตสงบเพียงเล็กน้อย ท่านเรียกว่านี่คือ คณิกะสมาธิ แล้วเลื่อนจิตตามดูลมเข้าออก ว่าลมไปถึงไหน ให้มีสติรู้ตลอดลมเข้าออก ว่าต้นลมเริ่มที่จุดไหน กลางลมอยู่ที่จุดไหน และปลายลมอยู่ที่จุดไหน เมื่อเห็นลมละเอียดแล้ว ท่านจึงเรียกว่า อุปจารสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ใดๆร่างกายก็ตั้งตรงมั่นคงสง่างาม จิตตื่นรู้อารมณ์เบาสบาย กายหายไปทั้งหมด นั่งภาวนาอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอาการเวทนามารบกวน เรียกว่า อัปปนาสมาธิ นั่งได้เป็นคืน ให้จิตอยู่ที่ตัวเราเสมอ ไม่ส่งจิตออกนอกตัว จิตก็เปล่งรัศมีเอง จนสามารถมองเห็นทุกอย่างที่ต้องการ นี่คือผลพลอยได้จากการฝึกสมาธิ พระหนุ่มก็ทำตามที่หลวงปู่มั่นสอนในนิมิต แล้วก็ได้ผลคือ ทำให้จิตสงบง่ายขึ้น หากจะถามว่า หลวงปู่มาสอนท่านในนิมิต พระหนุ่มก็นึกย้อนไปในวันนั้น ก่อนที่ท่านจะนั่งสมาธิ ท่านคิดขึ้นมาเองว่า ต้องอาศัยบุญของครูบาอาจารย์ที่เก่งๆ มาช่วยสอนในทางพลังจิต ก็จะทำให้เกิดมีสมาธิดีและทำได้เร็ว จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้ามีบุญจะได้บวชอยู่ในพระพุทธศาสนา ขอให้ครูบาอาจารย์ที่เก่งในการทำสมาธิมาสอนในนิมิตให้ด้วยเถิด ท่านสามารถจดจำวิธี การสอนของหลวงปู่มั่นได้ทุกอย่าง บัดนี้ความลังเลสงสัยในหลวงปู่มั่น ได้มาลายหายไปหมดสิ้นแล้ว คำถามที่หลวงปู่มั่นเป็นใคร มีตัวตนหรือไม่ ท่านก็ได้คำตอบแล้ว คงมีแต่ความตั้งใจในการปฏิบัติธรรม และความภาคเพียร ที่ยังคงอยู่อย่างเต็มเปี่ยมในใจของพระหนุ่ม เพื่อวันนั้นในภายหน้า ที่จะได้บรรลุธรรม และได้ไปพบเห็นพระพุทธเจ้า ในแดนพุทธภูมิต่อไป
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ